ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนเลยนะครับ ก็อยู่เกม LINE Rangers แล้วนะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็จะมาพูดถึงความสามารถของ collabo ใหม่นะครับทุกคนก็จะมีเพิ่มแร่ หนึ่งพัน หน่วยนะทุกคนไม่รู้มัน หนึ่งพัน หน่วยป่ะนะครับทุกคนแต่มันเป็นขั้นสองนะครับทุกคนแล้วก็มี skill damage นะครับ สามพันเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนไม่รู้เป็นตัวอะไรเหมือนกันครับทุกคนผมก็ยังไม่รู้นะ แต่ก็รู้ๆแน่ๆครับมีความสามารถใหม่ครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวพามาดูครับทุกคนความสามารถมันคล้ายๆแบบชินจังนะครับทุกคนแล้วผมพาดูชินจังชินจังอยู่นี่อ่ะขั้นสองเหมือนกันเลยครับทุกคนน่าจะเป็นแต่ collabo ใหม่เหมือนจะเป็นสิบสองวินะครับทุกคนโอเคครับก็ดีนะสิบสองวิก็ยังดีครับทุกคนแต่ก็น่าจะเป็นพระเอกกับตัวอะไรสักตัวหนึ่งครับทุกคนส่วน collabo อื่นๆมาผมก็ดวงดีมากครับแต่ตอนนี้ไม่มีเพชรเลยครับทุกคนผมก็น่าจะสุ่มได้แค่ประมาณสามร้อยหรือหกร้อยครับทุกคนในเดือนนั้นนะแล้วก็เอาตัวทั้งหมดไปสุ่มแล้วกันครับทุกคนแล้วผมก็จะเปิด part เอาตัวอีกสิบห้าใบตรงนี้แล้วกันครับทุกคนตอนเวลหนึ่งนะเฮ้ยครับแล้วแต่เพิ่มโอกาสมันจะมาวันจันทร์นะครับทุกคนก็รอกันหน่อยแล้วกันนะครับทุกคนเพราะ collabo มันดีนะความสามารถเฮ้ยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ